เดี๋ยวพาดู Mio ครับ คันนี้จะขายนะครับ เอกสารไม่มีครับไม่มีเล่ม รถใช้งานได้ปกติครับ แต่ว่ามีควันบาง สตาร์ทใหม่ๆมีควันครับแต่พอขี่ไปเครื่องร้อนควันหาย Mio สองตาแท้ครับ ล้อสวยๆเลย เดี๋ยวให้ดูใต้เบาะครับ สภาพใต้เบาะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ สตาร์ทให้ดูครับ มีควันออกบางๆครับแต่ขี่ไปร้อนๆควันไม่ออกครับแต่ตอนแรกจะมีควันออกบางๆ เครื่องดีอยู่ครับ ไฟเลี้ยวติดนะครับ แต่ดังครับ คันนี้ขอเปิดราคาไว้ที่ สี่พัน นะครับไม่มีเล่ม สี่พัน ครับ หรือต่อรองราคาก็ว่ามาในคอมเมนต์ก็ได้ครับ Mio ตาคู่ครับแท้ แล้วก็จะมีพวกอะไรนะครับใครต้องการอะไร สองคันนี้ครับ ถามได้ครับมีฟีโน่ กับ Mio อันนี้ตาโตครับ สองคันนี้ แยกอะไรนะครับแยกอะไรครับ มีท่อ แต่คันนี้ไม่ได้ขายครับ ประมาณนี้ครับ เครื่องเดินเบาได้สะดวกครับเดินเบาได้ปกติแต่มันมีควันออกบางๆครับแต่ขี่ร้อนๆแล้วไม่ออก ใครสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้ครับ